สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมจ๊อบ MARTINPHU ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ The Decorum Bangkok นะครับ อารีสัมพันธ์ซอย ห้า ครับ วันนี้ผมอยากจะแวะมาดูรองเท้าของ Baudoin Lange นะครับ มาดูกันครับว่าวันนี้เนี่ยผมจะเลือกเป็นคู่ไหนหรือว่าจะเป็นไซส์ไหนครับ นี่นะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นรองเท้าของแบรนด์ที่ชื่อว่า Baudoin Lange นะครับ ซึ่งเป็นแบรนด์รองเท้าที่มาจากลอนดอนนะครับ อยากจะเล่าถึงความพิเศษว่าทำไมวันนี้ถึงมาจัดเป็นรองเท้าแบรนด์นี้นะครับ อย่างแรกผมคิดว่าความสวยงามของทรงนะครับ จริงๆแล้วในวงการนะครับ แบรนด์นี้ถือว่าได้รับการยกย่องว่าเปรียบเสมือนรถ Rolls Royce แห่งวงการ Belgian Loafer นะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่ทำให้รองเท้า Belgian Loafer โดยเฉพาะแบบ unlined นะครับ แบบที่แบบไม่ได้มีโครงสร้างทางด้านในเนี่ยนะครับ ใส่สบายมากนะครับ เวลาที่เราเดินมีความนุ่ม มีความสบายนะครับ แล้วก็ finishing งานต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ แล้วก็เลือกใช้วัสดุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังต่างๆ หรือว่า finishing การตัดเย็บเนี่ยที่ดีมากนะครับ เพราะฉะนั้นพอใส่สบายมาก แล้วก็มีความหรูหรา มีความ elegant นะครับ ก็เลยได้รับการยกย่องว่าเปรียบเสมือนกับรถ Rolls Royce ครับ แห่งวงการ Belgian Loafer นะครับ แล้วก็โด่งดังมากไปทั่วโลกนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีแรกนะครับ ก็จะเป็นสีออกแนวแบบน้ำตาลน้ำตาลนะครับ เข้มๆนะครับ นี่ คู่ที่สองที่จะดูก็จะเป็นแบบออกเป็นสีแบบ skin tone นิดนึงนะ อาจจะเป็นสีแบบ light brown นะครับ นี่คู่นี้ก็สวยดีนะครับ finishing งานของเขาเนี่ยคือดีมากละเอียดมากนะครับ นี่แล้วก็อีกสีหนึ่งนะครับที่ดูก็จะเป็นสีที่เป็นแบบนี่เลยครับ สี navy นะครับ เท่าที่ผมลองดูเนี่ยนะครับ คือเป็นรองเท้าที่ใส่สบายมาก แล้วก็จะทำให้เท้าของเราเนี่ยดูเรียวยาวมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่ให้ดู finishing งานของเขานะครับ ทางด้านล่างนะครับ แล้วก็จะมีเป็นแบบที่เป็น plain ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่จริงๆวันนี้ผมคิดว่าผมน่าจะจัดแบบที่เป็นคู่ไปดีกว่าเนาะ เพื่อนๆว่ายังไงครับ เดี๋ยวมาลองกันดีกว่าว่าพอใส่ออกมาแล้วเนี่ยจะสวยงามขนาดไหนครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นคู่แรกนะครับที่ผมลอง อันนี้จะเป็นไซส์ สี่สิบสอง นะครับ ความยาวเท้าของผมเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตรนะครับ เพื่อนๆวัดจากปลายเท้าจนถึงส้นเท้านะครับ สวยงามมาก first impression คือเขาใส่สบายมากๆครับเพื่อนๆ หนังคือแบบเป็นอย่างดีเลย แล้วก็เนี่ยครับ เวลาเดินอะไรทุกอย่างก็ถือว่าโอเคมากนะครับ วันนี้ด้วยความที่ใส่กางเกงสี navy นะ แล้วก็พอ match กับลุคนี้ปุ๊บก็ถือว่าโอเคครับ ผมอาจจะต้องเปลี่ยนสีของถุงเท้าเนี่ยเป็นสีแบบกรมท่านิดนึงเนาะจะจะได้เข้าครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะเห็นก็คือปลายเท้าเขาอ่ะจะมีความเรียวนะครับ แล้วก็ตรงขอบตรงเหล่านี้ผมว่าเขาเก็บงานมาดีมากนะครับ แล้วก็เป็นทรงที่คือใส่ปุ๊บก็รู้เลยว่าเป็น Baudoin Lange นะครับ นี่สวยมากครับ คู่นี้เป็นคู่แรกนะครับ สี navy นะครับ คู่นี้เป็นสีที่สองนะครับ ก็จะเป็นสีออกแบบ dark brown นะครับ นี่ เพื่อนๆว่าผมควรซื้อสีไหนดีครับ ระหว่าง navy หรือว่า dark brown นะครับ จริงๆ ตอนนี้กำลังอินสีที่เป็น dark brown มากๆ เดี๋ยวผมเดินให้เพื่อนๆดูนะ ผมว่าเป็นสีที่ค่อนข้างใส่ง่ายอ่ะ แล้วก็มีความเรียบร้อย เวลาที่เราแบบใส่กับกางเกงที่เป็นแบบสี natural นะครับ เป็นสีเบจก็ได้นะครับ หรือว่าจะใส่เป็นกับสีเทาก็ได้นะครับ นี่ เป็นไงเพื่อนๆคิดว่า เป็นสีไหนดี ตัดสินใจยากพอสมควรนะครับ นี่คู่นี้ผมเลือกที่เป็นแบบมี tassel นิดนึงครับ จะได้แบบว่ามี detail นะฮะ ผมอยากให้ดูของคุณภูเขานะครับ เห็นไหมฮะ เนี่ยเขาก็สวยมากครับ เขาก็จะมีการเล่นแบบว่า layer สีของถุงเท้าอะนะครับ แล้วพอใส่ไปปุ๊บก็จะสวยแบบนี้นะครับ ใส่สบายไหมครับคุณภูเขา
สบายครับ
สบายมากนะครับนี่
ชอบสุดแล้วครับคู่นี้
เนี่ยฮะ เราก็จะมาเป็นสีนี้ดีกว่านะเพื่อนๆเนาะ ผมอาจจะต้องเปลี่ยนสีถุงเท้าเล็กน้อยนะ ถือว่าสวยมาก ตอนนี้ผมลองถอดถุงเท้าดูนะครับเพื่อนๆ เฮ้ยผมว่าพอถอดถุงเท้าออกมาปุ๊บแล้วโอเคเลยอะ ใส่แล้วเท้าดู bright มากนะครับ อืม น่าจะจัดเป็นสีน้ำตาลเข้มดีกว่า เพื่อนๆว่ายังไงครับ จริงๆเขามีอีกสีหนึ่งนะ ถ้าใครที่แบบมีรองเท้าที่เป็นแบบสีเบจเยอะๆนะครับ ก็จะเป็นคู่นี้ผมว่าก็สวยดีนะครับอืม ใส่แบบชิลๆลำลองแบบนี้แต่ยังได้ลุคที่ดู elegance อยู่ ดีงามมากครับเพื่อนๆ อ่ะ อันนี้ผมลองให้ดูอีกสีหนึ่งนะครับ อืม สีนี้อาจจะต้องแบบเปลี่ยนสีกางเกงนิดนึง แต่ว่าก็สวยดีครับ เผื่อว่าเพื่อนๆชอบนะครับ อ่า ใครอยากได้สีนี้อยู่ก็ยังมีของนะครับ นี่ work มาก เดี๋ยวจะลองเป็นสี navy นะครับ เป็นสีกรมท่าแบบไม่ใส่ถุงเท้าให้เพื่อนได้ชมครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นแบบสี navy นะ ก็สวยนะครับ อืม แต่ช่วงนี้ผมกำลังอินแบบสีน้ำตาลเข้มอ่ะเพื่อนๆ พอเราไปใช้จริงแล้วผมรู้สึกว่าสีที่เป็นแบบสีน้ำตาลเข้มค่อนข้างที่จะเข้ากับกางเกงแบบสีเทาก็ได้ กรมท่าก็ได้ แล้วก็สามารถที่จะเข้ากับพวกสีที่เป็น earth tone ได้ครับ อ่ะ เพราะสรุปวันนี้เราน่าจะจัดเป็นตัวสีน้ำตาลเนาะ เดี๋ยวใส่ให้ดูอีกรอบครับ ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นรองเท้าสีน้ำตาลเข้มแล้วเพื่อนๆ โอ้โห work มาก สิบเต็มสิบเลยครับ อืม นะ น่าจะสวยกว่านะครับ เดี๋ยวให้ดูอีกรอบ นี่เลย perfect ครับ ผมว่าพอเราเปลี่ยนสีของถุงเท้าอ่ะทำให้เวลาที่เราใส่ออกมาปุ๊บเนี่ยดูเป็นธีมเดียวกันเนาะ ดูเท่มากเลยดูแบบทรงพลังแล้วก็ดู เขาเรียกดู formal มากยิ่งขึ้นนะครับ ดูเป็นทางการมากยิ่งขึ้นนะครับอ่า สรุปแล้ววันนี้เราจะจัดเป็นคู่นี้ครับ เป็น Baudoin Lange นะครับ นี่ ผมอยากให้เพื่อนๆดูกล่องเขาด้วยนะครับ กล่องเนี่ยเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดนะครับ เขาจะมาเป็นลักษณะคือเป็นแบบนี้นะครับ นี่สวยงามมากนะครับ นี่ แล้วเขาก็จะมีแบบว่า เนี่ยครับ เป็น detail เล็กๆนะที่อยากให้ดูครับ จะเพื่อนๆจะเห็นว่าตรงนี้จะเป็นแบบสามจุดอย่างนี้ใช่ไหมครับ เวลาที่เข้าไปดูในเว็บไซต์ของเขาอะครับเขาก็จะมีเป็นเป็นตัวแบบว่าหมุดแบบนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ที่รองเท้าของเขาอะนะครับเดี๋ยวผมถอดให้เพื่อนๆดูนะเขาก็จะมีเป็นสามจุดแบบนี้ พอเราใส่ไปปุ๊บเนี่ยมันเป็น detail เล็กๆ เท่านั้นเองนะครับ แต่ว่าก็จะรู้กันในวงการเลยว่าเนี่ยเป็นของ Baudoin Lange อย่างแน่นอนนะครับ นี่ชอบมากแล้วก็ใส่สบายมากๆครับเพื่อนๆ หนังนี่คือนิ่มมากนะครับ แล้วก็ทรงเนี่ยหรูหรานะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะจัดเป็นแบบที่เป็นพู่หรือเป็น tassel นะครับไป คราวนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยได้ดูว่าตอนเริ่มต้นนะนี่ exclusive มากๆเลยนะครับ ยุคแรกของเขาอะนะครับ ก็จะเป็นกล่องในลักษณะแบบนี้เลย แล้วเขาก็มีการพัฒนาออกมาเป็นกล่องที่เป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่แล้วก็มาเป็นกล่องที่เป็นลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ไปจนถึงกล่องสีแดงที่อยู่ทางด้านในอะนะครับ แล้วปัจจุบันนะครับ กล่องของเขาเนี่ยก็จะมาเป็นกล่องในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ซึ่งมีความสวยงามหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับ ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่มีการพัฒนาเรื่องของ packaging อยู่ตลอดเวลานะครับนี่ สำหรับ detail รองเท้า เดี๋ยวผมกลับไปที่ห้องแล้วไปเล่าให้เพื่อนๆฟังดีกว่าว่ารองเท้าคู่นี้เนี่ยมีความพิเศษยังไง หรือว่ามีประวัติความเป็นมายังไงครับ ตอนนี้ก็กลับมาถึงที่ห้องแล้วนะครับ ก็อยากจะมาให้เพื่อนๆเนี่ยได้เห็น detail แล้วก็รายละเอียดของรองเท้า Baudoin Lange ในเชิงลึกนิดหนึ่งนะครับ อันดับแรกเลยให้ดูถุงผ้านะครับ นี่ถุงผ้าเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ มีสีขาว off-white นะครับ แล้วก็เป็นถุงผ้าที่ค่อนข้างจะมีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็จะมีตราโลโก้นะครับปั๊มอยู่บนหนังแบบนี้นะครับ นี่กล่องของเขานะครับก็มีหลากหลายเวอร์ชันมาก แต่อันนี้เป็นกล่องในเวอร์ชันล่าสุดนะครับ นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ จะมีฐานนะครับที่เป็นจุดๆแบบนี้นะครับ เป็นเหมือนสามเหลี่ยมแบบนี้อยู่ทางด้านล่าง ก็เป็น detail เล็กๆที่เขาใส่ใจรายละเอียดนะครับ เป็นกิมมิคที่ดีมากนะครับ แล้วก็เนี่ยครับเหมือนรองเท้าของเขาเลย นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดูว่า เอ๊ะ ใครจะใส่ Baudoin Lange นะครับ หรือว่าบางท่านเนี่ยอาจจะ pronunciation ว่าเป็น Baudoin and Lang อันนี้คือแล้วแต่แต่ละคนนะครับว่าจะอ่านว่ายังไงนะครับ ก็ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าควรที่จะอ่านที่ถูกต้องเนี่ยว่ายังไงนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะ pronunciation หรือออกเสียงแล้วกันนะครับ หรือว่าเราเรียกกันง่ายๆว่าเป็น บี แอนด์ แอล หรือว่าเป็น บี แอล นะครับ ก็เป็นแบรนด์รองเท้าแบรนด์หนึ่งที่เขย่าวงการ Sartorial มากๆนะครับ เขาเกิดขึ้นในปี สองพันสิบหก นะครับ แต่เกิดขึ้นโดยความเข้าใจของคนที่อยู่ในแวดวงมากๆว่า คนในวงการรองเท้าเนี่ยเขาต้องการอะไร เขาต้องการรองเท้าที่มีความคลาสสิก มีความใส่สบาย มีความหรูหรา แล้วก็มีงาน craftsmanship ก็คือการตัดเย็บที่ดีนะครับ ประณีต การที่แบรนด์เนี่ยจะสามารถโด่งดังไปได้ในระดับโลก แล้วก็เป็นที่ยอมรับไปทั่วโลกนะครับ จนหลากหลายแบรนด์เนี่ยก็มาสร้างรองเท้าทรงที่เป็น Belgian Loafer นะครับตาม แล้วก็ยังไม่มีแบรนด์ไหนเนี่ยที่ทำได้ดีกว่า Baudoin Lange ในราคา หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเลยในโลกนี้นะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้สำหรับผมเนี่ยถือว่าเป็นตัวจบสำหรับสายของรองเท้า Belgian Loafer ที่เป็นหนังแบบ unlined นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่าหนังเขาเนี่ยจะมีความ soft มากนะครับ เพราะว่าหนังเนี่ยคือเป็น suede แบบที่ดีที่สุดแล้วนะครับจากไซปรัส แล้วก็เป็นโรงฟอกหรือว่า tannery ที่เขาใช้วิธีการแบบเป็นเหมือน Family เป็นครอบครัวครับ แล้วก็จะค่อยๆใช้กระบวนการต่างๆ ที่ใช้สารเคมีน้อยที่สุดในการที่จะฟอกหนังให้นิ่มนะฮะ หัวใจของเขาผมว่าคือ raw material ที่ดีที่สุดนั่นก็คือหนังนะครับ ที่แบรนด์อื่นเนี่ยไม่สามารถที่จะไปถึงได้นะครับ แล้วก็หนังนิ่มจริงๆนะครับ นิ่มแบบนิ่มใส่สบาย แล้วก็ดูหรูหรานะครับ ดู luxury มากๆนะครับ ผมได้มีโอกาสจับรองเท้าที่เป็นหนัง suede ของหลายแบรนด์นะ ก็ยังไม่มีแบรนด์ไหนที่ทำออกมาได้เหมือน Baudoin Lange นะครับ อันนี้คืออันแรก raw material ดี อย่างที่สองคือความสบายนะครับ ทรงรองเท้าเนี่ยด้วยความที่เป็น unlined ทุกๆแบรนด์ก็ทำ unlined เหมือนกัน แต่ก็ยังทำได้ไม่สบายเท่ากับ บี แอนด์ แอล นะครับ อย่างที่สามเลยก็คือว่ารูปทรงที่ดู elegance นะครับ คือเห็นครั้งแรกปุ๊บเนี่ยก็รู้เลยว่ารองเท้าคู่นี้น่าจะราคาแพงนะครับ รุ่นของเขานะครับ อันนี้ชื่อรุ่นว่า The Sagan ซึ่งถือว่าเป็นตัวโมเดลที่แบบคลาสสิกที่สุดของเขาอะนะครับ นี่พื้นเนี่ยผมใส่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่จะให้ดูโลโก้ทางด้านล่างนะครับ ค่อนข้างที่จะแบบหรูหรานะครับ ฟรอนต์ต่างๆนะครับ ถือว่าโอเคมาก ผมใส่เป็นไซส์ สี่สิบสอง นะครับ คือ material ทั้งหมดที่ใช้เนี่ยก็คือดี ตัดเย็บเนี่ยคือละเอียดมากนะครับ ให้ซูมดูฝีเย็บของเขานะครับ เล็กละเอียดแล้วก็ถี่มากนะครับ แต่สุดท้ายเลยผมว่าหัวใจของเขาคือทรงอะ last หรือว่าทรงของรองเท้าที่ เวลาที่ยังไม่ใส่ก็ดูสวย แต่เวลาที่ใส่ปุ๊บเนี่ยค่อนข้างที่จะมีความโอบอุ้มในช่วงนี้ได้ค่อนข้างดีนะครับ แล้วใส่ค่อนข้างที่จะสบาย เท่าที่ผมลองใส่ดูนะ ใส่สบายมากนะครับ แล้วก็นุ่มนะครับ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าต้องใช้เวลาในการ break in หรือเปล่า อันนี้แต่ละคนเนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันนะครับ แต่ก็ first impression ก็คือใส่มาแล้ว หนึ่ง วันเนี่ยก็คือใส่สบายมากยังไม่กัดเท้าผมเลยนะครับ การเก็บงาน finishing งานเนี่ยทั้งหมดคือดีมากนะครับ ให้คะแนนก็คือตรงตามคำเคลมทุกอย่างนะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยไม่ได้สูงเวอร์จนเกินไป ก็คือในหลักประมาณหมื่นกว่าบาทนะครับหมื่นกลางๆ ก็ถือว่าทำออกมาได้ดี แล้วก็ไม่แปลกใจว่าทำไมผู้คนถึงยอมรับว่าแบรนด์นี้ถึงเป็นแบรนด์ที่ได้รับการตอบรับ แล้วก็ได้รับการยอมรับจากวงการ classic menswear มากๆครับ ประสบการณ์หลังจากการที่ผมใส่ หนึ่ง วันเนี่ยต้องบอกว่าใส่สบายมาก ยังไม่กัดเท้าผมเลยนะครับ แต่อนาคตเนี่ยยังไม่แน่ใจนะครับ แล้วก็มีความรู้สึกว่ารูปทรงเนี่ยนะครับดู elegance จริงๆหรูหรามากๆนะครับ คราวนี้เรามาลองดูว่าสิ่งที่แบรนด์เขาเนี่ยเขียนเอาไว้เนี่ยมันตรงกับสิ่งที่ผมรู้สึกหรือเปล่านะครับ เขาบอกว่าเอ่อ บี แอนด์ แอล หรือว่า Baudoin Lange เนี่ยเป็น a classic loafer reinvented นะครับ timeless elegance made modern ก็ผมคิดว่าตรงทุกตัวเลยก็เป็น loafer เป็น Belgian loafer นะครับที่มีความ timeless มีความหรูหรา แล้วก็มีความทันสมัย แล้วก็ handcraft from the world finest suede of leather อันนี้ก็คิดว่าเห็นด้วยอีกเช่นเดียวกันครับ เพราะว่าหนังเขามีความแตกต่างจากแบรนด์อื่นๆนะครับ ซึ่งก็มาจากไซปรัสนะครับ แล้วก็จริงๆ ไม่ใช่แค่หนังอย่างเดียวนะครับ การตัดเย็บอะฝีเย็บทุกอย่างละเอียดมากนะครับ ดีมากนะครับ แล้วก็มีนิตยสาร Telegraph นะครับเขาบอกว่าแบรนด์นี้เนี่ยเปรียบเสมือนกับรถ Rolls Royce นะครับเขาบอกว่า บี แอนด์ แอล เนี่ย are the Rolls Royce of Belgian loafers นะครับ in term of comfort and style ซึ่งผมก็เห็นด้วยทุกประการครับ รถ Rolls Royce เนี่ยจะมีคุณสมบัติอย่างหนึ่งก็คือว่าจะมีความนิ่ง มีความนุ่มเวลาที่นั่ง คือนั่งรถ Rolls Royce เนี่ยจะเหมือนกับนั่งพรมวิเศษอะไม่ว่าจะมีอะไรก็แล้วแต่คือนั่งแล้วจะแบบสบายมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ใส่รองเท้าของ Baudoin Lange เนี่ยก็จะเวลาเดินเนี่ยก็จะมีความนุ่มมีความสบาย เหมือนกับถ้าเป็นวงการรถก็คือเป็นรถ Rolls Royce ก็คือว่าเห็นด้วยทุกประการนะครับ คราวนี้ถ้า MARTINPHU จะนิยาม Baudoin Lange เนี่ยผมก็ใช้คำว่าเป็นเป็น king of Belgian loafer นะครับในมุมมองของผม ผมเป็นคนที่ชอบรองเท้าทรงนี้มากๆครับเพื่อนๆ ชอบรองเท้าทรงนี้ที่สุด เพราะฉะนั้นก็คิดว่าเป็นเป็นราชาของรองเท้า Belgian loafer เนี่ยก็เรียกว่าถือว่าโอเคมากสำหรับคำนิยามของรองเท้าคู่นี้นะครับ ทำราคาออกมาได้ถือว่ากำลังดี ไม่ได้แรงจนเกินไป คือทุกคนสามารถที่จะเข้าถึงได้อะไม่ได้คู่หนึ่ง สามสี่ หมื่น แต่ว่าในราคา หมื่นหกพันห้าร้อยอะผมคิดว่าเป็นราคาที่ fair price มากนะครับ แล้วก็เป็นแบรนด์ที่สร้าง branding ได้ดีมาก ในเชิง branding ผมต้องชมนะครับ เวลาที่เพื่อนๆเข้าไปชมในเว็บไซต์ของเขาเนี่ย เพื่อนๆจะเห็นความสวยงามของการสร้างเว็บไซต์ของการเล่าเรื่องนะครับ ของ detail ของรายละเอียดนะครับที่ที่เขาได้มอบให้นะครับ แล้วก็ในวงการ classic menswear เนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีนะครับ หรือว่าในฮ่องกงนะครับ ก็เป็นแบรนด์ที่ได้รับการยอมรับ ตอนที่ผมเนี่ยคุยกับลูกค้าที่ญี่ปุ่นนะครับ อย่างวันนี้ผมได้มาปุ๊บผมก็วิดีโอคอลกับลูกค้าที่ญี่ปุ่นนะครับ ก็บอกเนี่ยในที่สุดก็ได้ บี แอนด์ แอล มาแล้วนะครับ ญี่ปุ่นเนี่ยเขาก็จะมีร้าน The Ring นะครับ ก็คือเป็นร้านที่ขายแบบพวกสไตล์ Sartorial แบบเนี้ยเขาก็จะมี Baudoin Lange เนี่ยขายด้วยนะครับ ก็เลยไม่แปลกใจว่าทำไมผู้คนเนี่ยถึงยอมรับรองเท้าแบรนด์นี้ว่าเป็นที่สุดของ Belgian Loafer นะครับ ซึ่งผมก็แวะมาการันตีว่าเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ แล้วเพื่อนๆหลายๆคนที่มีโอกาสใส่แล้วก็ชอบบอกว่าใส่สบายจนแบบว่าต้องเก็บคู่อื่นเข้าไปในตู้เลยว่าของคู่นี้สบายที่สุดนะครับ คราวนี้ก็มาตอบคำถามว่าทำไมแบรนด์นี้ถึงดังนะครับ ผมว่าดังด้วย Quality ดังด้วยคุณภาพ ดังด้วยดีไซน์นะครับที่มีความสวยงาม แล้วก็ดังด้วยผมว่าราคาที่แบบสมเหตุสมผลกับดีไซน์แล้วก็ branding ที่เขาสร้างนะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นแบรนด์ที่เกิดขึ้นมาใหม่ไม่ได้นานมาก แต่ผมบอกให้เลยว่าชนะแบรนด์ที่เก่าแก่มาเป็นร้อยปีทั้งหมดนะครับ แล้วก็ถือว่าเขามีการพัฒนาแบรนด์เนี่ยอย่างรวดเร็วนะครับ ในส่วนของกล่อง packaging เว็บไซต์นะครับ ตั้งแต่ day one ผมเองผมก็เห็นแบรนด์นี้ตั้งแต่แบบเริ่มต้นนะครับเพื่อนๆ MARTINPHU ทำแฟชั่นบล็อกเกอร์มาวันนี้ผมคุยกับคุณกายนะผมทำมาปีนี้เป็นปีที่ สิบสอง ตั้งแต่ปี สองพันเก้า นะครับ ก่อนที่ The Decorum จะเปิด The Decorum นี่เปิดมาประมาณ ห้า ปี ห้า ปี หก ปีนะครับ แบรนด์นี้เนี่ยเกิดขึ้นในปีสักประมาณปี สองพันสิบหก เพราะฉะนั้นเนี่ยตั้งแต่ day one ที่เขามีแบรนด์นี้เกิดขึ้นมาบนโลกผมก็มอนิเตอร์มาตลอด จนถึงทุกวันนี้ผมเห็นพัฒนาการ แล้วก็ความโด่งดังแล้วก็ชื่อเสียงของแบรนด์เขาเนี่ยพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เรียกว่าถ้าเป็นหุ้นตัวหนึ่งก็เป็นหุ้นที่มีมูลค่า แล้วก็น่าช้อนซื้อนะครับ ไม่ได้เป็นหุ้นตัวที่เป็นการปั่นกระแสนะ แต่เป็นหุ้นตัวที่ดีมากนะครับ น่าลงทุนเพราะว่าใส่สบายนะครับ แล้วก็ดีไซน์เนี่ยค่อนข้างสวยนะครับ ก็เป็นแบรนด์หนึ่งที่เป็นแบรนด์ที่แบบใฝ่ฝันนะครับ ว่าอยากจะได้สักคู่หนึ่งแล้วก็ผมคิดว่าถ้ามีคู่แรกแล้วว่าก็น่าจะต้องมีคู่ที่สองและสามตามมานะครับ เพราะวันนี้ผมก็ตัดสินใจอยู่นานว่าจะเลือกเป็นสี dark brown หรือว่าเลือกเป็นสี ตัวที่เป็นแบบน้ำเงินกรมท่าดีนะครับ ก็จัดมาเป็น dark brown ก่อนนะครับ แล้วก็ช่วงนี้กำลังอินสีที่เป็นสีแบบ dark brown เพราะว่าพอไป match กับเสื้อผ้าแล้วค่อนข้างง่ายนะครับ ถามว่าแนะนำไหมก็ค่อนข้างแนะนำนะครับ คราวนี้ในไทยจริงๆเนี่ย ก็ถือว่าเข้ามานานพอสมควรแล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มีใครที่ใส่หรือว่ารีวิวจริงจังอะครับเพื่อนๆ มีรีวิวบ้างไหมมีนะครับ ก็คือ คือผมว่าทุกคนก็รู้จักแบรนด์นี้แต่ว่ายังไม่ได้มีใครหยิบมาเล่าแบบเจาะลึกหรือว่ามาโปรโมทหนักๆนะครับให้เป็นที่รู้จักมากมายนะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะมาเล่าสู่กันฟังในช่อง MARTINPHU ด้วยนะครับ คราวนี้คำถามต่อไปก็คือว่าจะซื้อแบบที่เป็น plain ดี หรือว่าจะซื้อแบบที่เป็น tassel ดีนะครับ อันนี้ขึ้นขึ้นอยู่กับความชอบของเพื่อนๆแต่ละคน ผมอ่ะมีรองเท้าแบบที่เป็น plain ก็มีแล้วนะครับ ก็แบบ tassel ก็มีเยอะแล้วก็แล้วแต่ความชื่นชอบ แต่ผมบอกให้แค่ว่าแบบที่เป็น tassel อะครับ ถ้าไปดูในเว็บไซต์ของเขานะ ราคาเนี่ยจะต่างกับแบบที่เป็น plain เนี่ยถึงประมาณ สามสิบ ปอนด์ สามสิบ ปอนด์ก็เป็นเงินที่เยอะพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ค่าทำพู่ตรงนี้ก็มีมูลค่าที่เพิ่มขึ้นนะครับ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็เหมือนกับเวลาออกงานกลางคืนแล้วก็ใส่ต่างหูประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความ glam หรือว่าความ sophisticate ความหรูหรา ความฟรุ้งฟริ้ง ความอะไรอย่างเงี้ย เวลาที่มีพู่เนี่ยก็จะมากกว่า ก็ถือว่าเป็นขั้นสุดของรองเท้านะครับ แบบที่เป็น plain ก็จะให้มีความรู้สึกว่าแบบเรียบๆนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสามารถที่จะใส่ได้แบบ day to night เลยนะครับ ก็แบรนด์เองเขาก็บอกว่าเป็นอะไรที่ เขาเรียกว่า day in night out อะนะฮะ ก็คือตรงตามที่เขาพูดทุกประการ ใส่กลางวันทำงานในออฟฟิศนะครับ แล้วก็เดินสบาย แล้วกลางคืนสามารถที่จะไปนั่งในบาร์หรูๆ ในแจ๊สคลับ ในปาร์ตี้ ในอีเวนต์ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบ มี character นะครับ มีความหรูหราขั้นสุดนะครับ แต่จุดแข็งที่สุดของ Baudoin Lange สำหรับผมคือความใส่สบาย นะครับ รองเท้าที่เป็นทรงสไตล์คลาสสิกทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่ต้องใช้เวลาในการ break in อันนี้เป็นสิ่งที่ทุกคนต้องรู้กันนะครับ ก็คือต้องใช้เวลานานกว่าที่จะใส่สบาย แต่ว่าคู่นี้ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลา break in เนี่ยน้อยที่สุดนะครับ นี่วันนี้ใส่ทั้งวันก็ยังไม่กัดเลยนะครับ ก็รู้สึกว่าเอ้ยนุ่มสบายมาก แล้วก็วิธีการสร้างรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นงานเป็นงานที่มีความละเอียดนะครับ คือฝีเย็บต่างๆ แล้วก็รายละเอียดของหนังเนี่ยก็คือดีมากๆนะครับ แล้วก็มีน้ำหนักที่ค่อนข้างเบานะครับ ถุงผ้าเขาเนี่ยค่อนข้างเล็ก เพราะว่าผมคิดว่าแบบเขาเราสามารถที่จะแบบรวบแบบลักษณะแบบนี้ได้นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ใส่ลงไปในไปในถุงผ้าได้นะครับ ก็สะดวกในการที่จะแบบพกเดินทางไปในกระเป๋า แบบมีหลายๆสีมีมากกว่าหนึ่งคู่อะไรประมาณนี้ นะครับ แล้วก็คิดว่ายิ่งใส่เนี่ยก็คงจะยิ่งสบายนะครับ ผมใส่เป็นไซส์ สี่สิบสอง นะครับ ความยาวเท้าผมอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด เซนติเมตร เวลาที่เราใส่ไป รองเท้าเนี่ยจะมีการ stretch คือมีการยืดออกนะครับ เพราะฉะนั้นผมแนะนำว่าให้เพื่อนๆเนี่ยลองเลือกแบบที่แบบพอดีนะครับ วันนี้ตอนที่ไปจัดรองเท้าคู่นี้จริงๆก็เจอเพื่อนๆที่ติดตามในช่องนะครับ ผมขอฝากสวัสดีไว้ในคลิปนี้ด้วยนะครับ จริงๆอ่ะอยากจะให้มาเป็นส่วนหนึ่งในช่องมากๆนะครับ ใครอยากจะออกทีวีนะครับเวลาที่เจอผมเนี่ยบอกได้เลยนะครับ เราสามารถที่จะมาเซลฟี่ถ่ายคอนเทนต์เนี่ยลงช่องผมได้เลยนะครับ ผมกันเองมากๆสบายๆ ก็ยังมองว่าช่อง MARTINPHU เป็นช่องแบบ เล็กๆนะครับ ไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากมาย แล้วก็อยากจะทำในสิ่งที่ตัวเองอยากจะทำมีความติดนิดๆนะครับอยากทำแบบนี้ก็ทำอยากจะลงก็ลง อยากจะเล่าก็เล่านะครับ ไม่ได้มี พิธีรีตรองอะไรมากมายนะครับ แล้วก็เน้นความ real เป็นที่ตั้ง แล้วก็เน้นความสุขของการสร้างคอนเทนต์เป็นที่ตั้งนะครับ ส่วนใครที่แบบว่าเจอที่ไหนก็ทักทายกันได้นะครับ เพื่อนๆ บางครั้งใส่แมสผมอาจจะ เออไม่สามารถที่จะจำเพื่อนๆได้ทุกคนนะครับ เอ๊ะ ใครเป็นใครอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆบอกกันได้สะกิดกันได้นะครับ ก็จะได้พูดคุยกันหรือว่าเวลาที่ผมไปถ่ายคอนเทนต์เนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในคอนเทนต์ของช่องผมได้เลยนะครับ แล้วก็วันที่ไปรับคู่นี้มานะครับ ก็บังเอิญเจอคุณบอลนะครับ ซึ่งเป็น founder ของ The Decorum เป็นผู้ก่อตั้ง ก็เลยขอถือโอกาสสัมภาษณ์คุณบอล พอสัมภาษณ์คุณบอลเสร็จปุ๊บอ่ะก็คุณกายก็มานะครับ ก็เรียกว่าได้เจอทั้งคุณบอลคุณกายนะครับ และมีโอกาสเนี่ยผมอยากจะพูดคุยกับคุณกาย เช่นเดียวกันนะครับ เกี่ยวกับความสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของการแต่งกายในสไตล์ที่เป็นแบบ classic menswear ว่ามีมุมมองว่าอย่างไรบ้างนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นคลิป intro แล้วกันนะครับ ที่จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยได้รู้จักกับ Baudoin Lange นะครับลอนดอนนะครับในช่อง MARTINPHU อย่างเป็นทางการ และเดี๋ยวพอผมใส่ไปสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาทำรีวิวเพิ่มเติมให้นะครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการรับชมแล้วก็การติดตามนะครับ วันนี้ผมจ๊อบ MARTINPHU ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ